นี่นะครับทุกคนผมเนี่ยไม่ได้ซื้อต้นไม้ตามใครหรอกนะครับนี่ต้นหลังเต่านี่ดูใบซะก่อน ผมเนี่ยก็แค่เลื่อน Facebook ตาม news feed ทั่วทั่วไปแล้วก็ไปเจอโพสต์ที่พูดถึงต้นหลังเต่าฮะ อะไรวะเนี่ยต้นหลังเต่าอะเหรอผมก็เลยกดซูมเข้าไปดูใกล้ๆเออดูรายละเอียดเห็นใบแล้วมันเหมือนเต่าจริงๆด้วยใครที่เบื่อต้นไม้กลุ่มแอร์ลอยแล้วแล้วก็อาจจะสนใจต้นนี้ก็ได้นะต้นนี้มีชื่อว่า Labisia ลีเอ๊ะ Labisia beccarii หรือบางคนจะเรียกว่า Lalisia Turtle back หรือต้นหลังเต่านั่นเองต้นนี้เนี่ยผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้นี่เองที่งานบ้านและสวนนะครับในราคา สี่พัน บาทมีเพียงสี่ใบเท่านั้นเองนะครับจุดเด่นของต้นนี้ก็คือใบนั่นเองนะครับดูสิครับมันมีความเป็นขรุขระขรุขระแล้วก็ มีสีที่เข้มกับเขียวตัดกันอย่างชัดเจนนะครับใบมีลักษณะที่แข็งพอสมควรเลยนะคนขายเนี่ยบอกว่าใบค่อนข้างที่จะทนทานนะครับไม่ได้งอกแล้วก็ร่วงงอกแล้วก็ร่วงแบบอโลคาเซียแบบนั้นนะครับสำหรับการเลี้ยงดูเนี่ยคนขายบอกว่าต้นนี้ไม่ต้องเอาไปวางในห้อง อี เว็บ นะครับไม่ต้องวางปลูกในที่ที่มีความชื้นสูงมากก็ได้ อากาศทั่วๆไปในเมืองไทยเรานี่แหละมันก็โตเติบโตได้ดีชอบแสงแดดแบบลำไรนะครับไม่ต้องไปวางกลางแดดนะฮะวางใต้ต้นไม้หรือวางในห้องก็ได้หรือวางที่ระเบียงน่าจะดีที่สุดข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับต้นนี้คือต้นนี้จะโตช้ามากนะครับจะโตประมาณคนขายบอกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหม โตประมาณเดือนละหนึ่งใบเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นในหนึ่งปีเนี่ยต้นนี้จะโตแค่ ฟุตสองฟุตเท่านั้นเองนะครับได้ยินแบบนี้ผมก็เริ่มจะมีความสนใจต้นนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยข้อดีที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะขยายพันธุ์จำนวนเยอะๆเพื่อที่จะขายทำกำไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับบอกตามตรงนะครับ สี่พัน บาทเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะจ่ายสักเท่าไหร่หรอกครับคิดว่าไม่ซื้อดีกว่าแต่คิดไปคิดมามันรู้สึกค้างคาใจนะครับ ซื้อละกันหนึ่งต้น หรือว่าต้นเดียวมันจะน้อยเกินไป ทันทีที่จ่ายตังไปปุ๊บนะครับ สี่พัน บาทเนี่ยผมก็เริ่มคิดแล้วล่ะครับ จะเอาทุนคืนยังไงโอ้ สำหรับเรื่องการขยายพันธุ์นะครับ แล้วกว่าจะขยายพันธุ์เพื่อเอามาขายเนี่ย มันมี สอง วิธีด้วยกัน สาม วิธีด้วยกัน อย่างแรกก็คือตัดเอาใบไปชำในดินนะครับ แต่วิธีนี้คนขายไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะบอกว่ามันจะโตช้ามากๆในหนึ่งปีเนี่ยมันจะโตได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือตัดชำแบบมีข้อติดไปด้วย วิธีนี้ก็น่าสนใจจะโตเร็วกว่า และวิธีสุดท้ายคือการเพาะเมล็ด คนขายบอกว่าต้นนี้เลี้ยงไปอีกไม่นานนะครับ โตกว่านี้อีกไม่เยอะ ก็จะออกดอก และก็ไม่ต้องผสมเกสรให้ยุ่งยากด้วย มันจะผสมเกสรภายในตัวมันเองก็ได้ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวต้องลองปลูกไปสักระยะหนึ่งว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันผสมเกสรในตัวมันเองได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็จะให้เมล็ดออกมาไม่เยอะนะครับ เป็นหลักสิบไม่ถึงร้อยเมล็ดนะครับ ผมจะเอาทุนคืน
แต่ก่อนจะเอาทุนคืนเอามันไปเปลี่ยนกระถางซะก่อน ดูดูแล้วรากค่อนข้างที่จะเยอะ ผมจะไม่รื้อเอาดินเก่าออกแล้วกัน ผมใช้ดินผสมของ ที จี เอส ไปสามช้อน แล้วก็ใส่ใบก้ามปูลงไปสักหน่อย และเพิ่มมูลไส้เดือนอีกสักหนึ่งช้อนละกันเผื่อว่าต้นมันจะโตดีขึ้น และผสมมะพร้าวสับเพื่อเพิ่มความโปร่งและความชื้นในดิน ผมลองก้นด้วยมะพร้าวสับก่อนที่จะตัดวัสดุปลูกที่ผสมไว้เมื่อกี้ลงไปครึ่งกระถาง ก่อนจะเอาต้นไม้ลงไปเนี่ยก็โรยปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสแล้วตามด้วยแมคคัมเป็นปุ๋ยละลายช้าที่มีธาตุแมกนีเซียมอยู่ด้วย ข้อดีของการปลูกในกระถางใสก็คือสามารถมองเห็นพัฒนาการของระบบรากใต้ดินของต้นไม้ได้ แต่ก็ควรจะซ้อนกระถางภายนอกอีกหนึ่งชั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดตะไคร่น้ำเขียวๆตามขอบกระถาง
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นกระดองเต่า ต้นหลังเต่า Lalisia Turtle back